สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านณ สราญรมย์ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับ ร้านอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายกับทางร้านได้นะครับ อยู่เชียงใหม่อยู่ ทางใต้ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ก็ซื้อขายกับทางร้านได้นะครับ ติดต่อทาง Line ID นะครับ 0954124443 นะครับ สอบถามเรื่องเหรียญต้องการจะซื้อเหรียญต้องการจะขายเหรียญนะครับ เน้นติดต่อทาง Line นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา รีวิวนะครับ มีพัสดุมาด้วยนะครับ1กล่อง แล้วก็มีซื้อเหรียญในพื้นที่นิดหน่อยนะครับ ขอแจ้งนิดนึงนะครับ วันนี้ คลิปนี้ที่บันทึกตอนนี้นะครับ วันที่ 5 เมษายน พศ 2565 นะครับ ก็คลิปที่บันทึกอาจจะ ไม่ได้เผยแพร่ในวันนี้เลยนะครับ คลิปที่ผมบันทึกวันที่ 5 อาจจะไปเผยแพร่วันที่ 6 7 8 9 ก็ไม่แน่นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้เรียลไทม์ไม่ได้อัปเดตทุกวันนะครับ นี่นะครับ มาดูกันเลยดีกว่า มีตอนนี้มีกล่องนะครับ มีเหรียญนะครับ ผมสั่งซื้อเหรียญนะครับ มาเป็นตัวอย่างในการทำคลิป แล้วก็ มาเป็นยังไงอ่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า เหรียญจริงๆเป็นยังไงนะครับ ยังมีอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ซื้อมาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอันนี้กันก่อนดีกว่านะครับ เหรียญที่ซื้อได้ในพื้นที่นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เป็นร้านค้านะครับที่ ร้านค้าเครือข่ายที่ผมไปทำเครือข่ายไว้นะครับ ไปทำรายการตัวนี้แจกให้ร้านค้านะครับ พอเขามีเหรียญเขาก็จะโทรไปให้ผมไปซื้อนะครับ มาดูครับวันนี้ได้เหรียญอะไรบ้างนะครับ ที่ซื้อในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มี เหรียญย่อยๆครับ เหรียญ2บาทนะครับที่รับซื้ออยู่นะครับ เหรียญ2บาทที่รับซื้ออยู่ก็มีเหรียญ สีทองปี51นะครับ อันนี้ก็รับซื้ออยู่นะครับ ตัวนี้ได้มา4เหรียญนะครับ แล้วก็มีปี 50 มีสีเงินปี 50 นะครับ ได้มาไม่แน่ใจนะครับ 2 4 6 8 10 12 วันนี้ได้มา 12 เหรียญนะครับ อันนี้ซื้อใน พื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ร้านค้านะครับ ในพื้นที่นะครับ ก็ยังมีพบเจออยู่นะครับ นี่นะครับ เหรียญพวกนี้ มีในระบบหมุนเวียนนะครับ เก็บสะสมไว้เยอะๆ แล้วก็ส่งมาขายได้นะครับ นี่นะครับ เหรียญ2บาทปี 50 สีเงินนะครับ สีเงินผมซื้อแต่ปี 50 นะครับ สีทองซื้อแต่ปี 51 นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก เหมือนเหรียญพวกเนี้ยที่ผมกล่าวไปที่ผมเคยทำคลิปชี้แจงไปนะครับเหรียญพวกเนื้อเกินมีเรือพวกเนี้ยนี่นะครับเหรียญพวกนี้ผมจะซื้อในพื้นที่ซะส่วนใหญ่นะครับ นี่นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีนะครับก็สามารถ ส่งมาขายได้นะครับแต่มีเงื่อนไขคือผมก็ได้ทำคลิปชี้แจงไปแล้วนะครับการที่จะส่งเหรียญตัวนี้มาขายนะครับก็คือ ต้องส่งมาพร้อมกับเหรียญตัวหลักๆที่ผมประกาศรับซื้อนะครับเหรียญตัวหลักๆมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นนะครับผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับเพราะว่าเหรียญเนื้อเกินมีเรือตัวเนี้ยไม่ใช่เหรียญตัวหลักๆที่ช่องรับซื้อนะครับก็ถ้าส่งแต่เหรียญตัวนี้มาผมยังไม่รับนะครับต้องมีเหรียญตัวหลักๆด้วยนะครับ วันนี้ที่ได้มานะครับซื้อในพื้นที่ก็ได้มา5เหรียญนะครับ ก็มีลูกค้าสั่งมาเรื่อยๆนะครับเหรียญตัวนี้นะครับ แล้วก็ปี เหรียญ10ปี44นะครับก็ติดอันดับเหรียญผลิตน้อยนะครับ นี่นะครับปี44นะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่ได้มาอีกแล้วนะครับเหรียญนี้สภาพค่อนข้างสวยนะครับ เป็นเหรียญ5บาทพบเจอบ่อยนะครับปีพ.ศ. 2546นะครับอันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเฮ้ยเอาเหรียญเก่ามาวนหรือเปล่าคือตัวนี้ไม่ได้วนนะครับผมเหรียญเก่าซื้อมาผมขายไปนะครับก็ผม จะวนเหรียญในการซื้อมาขายไปมากกว่านะครับตัวนี้ก็คือเหรียญที่ได้มาวันนี้นะครับวันที่5นะครับ เหรียญเก่าๆนะครับ5ปี46ผมก็แบ่งปันไปเยอะนะครับ หลายๆท่าน FC ก็ได้ไปนะครับแล้วก็ FC ในพื้นที่ก็น่าจะรู้นะครับว่ามาซื้อไปจริงๆนะครับไม่ได้วนเหรียญเก่ามาทำคลิปแน่นอนนะครับ อันนี้เพิ่งได้มาวันนี้นะครับนี่ยังมีคราบนิดนึงเดี๋ยวผมต้องไปทำความสะอาดหน่อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ได้ในพื้นที่แล้วเดี๋ยวต่อไปมาแกะ กล่องกันดูนะครับว่าผมสั่งซื้อเหรียญอะไรมานะครับวันนี้นี่นะครับ การทำคลิป ของผมนะครับ ไม่ได้มีแพลนไม่ได้มีแบบวันนี้ต้องทำคลิปอะไรนะครับการทำคลิปของผมนะครับจะขึ้นอยู่กับเหรียญที่เข้ามานะครับเหมือนวันนี้มีเหรียญอะไรเข้ามา ผมก็จะหยิบขึ้นมาทำคลิป ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับรีวิวด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับทบทวนความรู้ให้ FC รุ่นเก่าๆแล้วก็ FC รุ่นใหม่ๆนักสะสมใหม่ๆที่ยังไม่รู้นะครับก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับกับเหรียญกลุ่มนี้นะครับ การทำคลิปของผมนะครับมีเหรียญอะไรเข้ามาผมก็จะหยิบมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่นะครับ วันนี้ที่ได้มานะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับต่อไปเดี๋ยวมาดู แกะกล่องนะครับว่าผมสั่งเหรียญอะไรมานะครับ อันนี้ก็สั่งมาจากในกลุ่มซื้อขายนะครับเป็นพี่นะครับก็พี่เขาอายุเยอะกว่านะครับแต่ก็มีอะไรก็แบ่งปันนะครับผมก็ มีอะไรผมก็ส่งให้กับพี่เขาค่อนข้างจะเยอะนะครับพี่ อันนี้อยู่โคราชนะครับแล้วก็ผมต้องการเหรียญอะไรผมก็จะ สั่งซื้อจากพี่เขาก่อนนะครับถ้าพี่เขาไม่มีผมถึงจะไปหาซื้อจากเจ้าอื่นๆนะครับก็เหมือนประมาณว่าเรา เป็นคู่ค้ากันนะครับเรามี มียังไงอ่ะเราจะซื้อกันเองก่อนนะครับก่อนที่จะไปซื้อกับคนอื่นนะครับก็ต้องช่วยกันอุดหนุนเพื่อนฝูงพี่น้องในกลุ่มซื้อขายที่เราสนิทแล้วก็อุดหนุนเราเป็นประจำนะครับมีอะไรที่เราต้องการเราก็ต้องนึกถึงเขาก่อนนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับการค้าขายนะครับก็เกื้อหนุนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ ที่ผมอยากได้มาทำคลิปเหมือนกันนะครับผมเคยได้มาหลายครั้งแล้วแล้วก็ ซื้อมาขายไปนะครับพอจะทำคลิปขึ้นมาก็ไม่มีตัวอย่างเหรียญนะครับ อันนี้ก็สั่งมาแล้วกะว่าจะเก็บไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับสั่งเหรียญตัวนี้ผมมาเหมือนกันนะครับว่าต้องการเหรียญตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าผม เจอในกลุ่มซื้อขายนะครับราคาไม่สูงเกินไปหรือว่าเพื่อนๆสามารถ ยอมรับราคาได้นะครับผมก็จะสั่งมาให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมาในราคา800 บาทนะครับเพื่อนๆ การซื้อเหรียญในกลุ่มซื้อขายนะครับราคาจะ ค่อนข้างสูงสักนิดนึงนะครับอาจจะ สูงไม่ใช่อาจจะ การซื้อขายเหรียญในกลุ่มซื้อขายนะครับราคาจะสูงกว่าที่ผมตั้งรับนะครับเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าจะไปขายกันในกลุ่มนะครับเพื่อนๆการที่ผมตั้งรับเหรียญนะครับแต่ละเหรียญก็เพื่อที่จะราคาไม่สูงนะครับอาจจะ ต่ำกว่าราคาจริงนะครับเพื่อที่ผมจะได้ไปขายในกลุ่มซื้อขายได้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ1 บาทนะครับผมขอแกะดีกว่านะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ยครับมีเหรียญจริงก็ดีแบบนี้นะครับได้ดูเห็นทุกมุมนะครับ เราจะแกะจะดูอะไรตรงไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ นี่นะครับเหรียญ1 บาทรุ่นเก่านะครับพระเศียรใหญ่เอ้ยพระเศียรเล็กขออภัยนะครับเป็นเหรียญ1 บาทรุ่นเก่านะครับน้ำหนัก 3.4 กรัมนะครับ ด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับแต่ว่าปีพ.ศ. เหรียญ1 บาทผมรับซื้ออยู่ปีพ.ศ.เดียวนะครับก็คือปีพ.ศ. 2529 อันนี้คือปี 2529 นะครับแต่ว่า เป็น เห็นหรือยังครับเป็นอะไร เหรียญนี้เป็นเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2529 นะครับเป็นบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับ ช่อฟ้ายาวนะครับทางช่องผมรับซื้ออยู่ที่500ถึง 1,000 บาทนะครับราคาตามสภาพนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ซื้อมา800นะครับเหรียญแรกจะแพงเสมอนะครับเพราะว่าผมจะซื้อมาเป็นตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นเหรียญจริงกันนะครับก็ต้องลงทุน นิดหน่อยนะครับในการทำคลิปแต่ละคลิปของผมนะครับ นี่นะครับช่อฟ้ายาวนะครับแล้วหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วช่อฟ้าสั้นล่ะ ช่อฟ้าสั้นนะครับเป็นยังไง ผมมีเหรียญอยู่ด้วยนะครับ ช่อฟ้าสั้นผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ200นะครับเหรียญเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาต่างกัน นะครับ นี่ครับ ผมจะเน้น มีเหรียญจริงให้ดูนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้เปรียบเทียบกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะนิ่งให้ดูก่อนนะครับ ปี29เหมือนกันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จุดแพงจุดถูกนะครับอยู่ที่ช่อฟ้าตัวนี้นะครับตัวนี้คือช่อฟ้าสั้นนะครับชัดเจนนะครับ ช่อฟ้าสั้นเหรียญละ200นะครับแต่ว่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ช่อฟ้าจะยาวกว่านะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะนิ่งไว้ให้เพื่อนๆได้ดูครับ เห็นไหมครับตัวนี้ช่อฟ้ายาวชัดเจนนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่500ถึง 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับเหมือนบางสภาพอ่ะเหมือนเหรียญ29ตัวเนี้ยช่อฟ้าสั้นอ่ะผมตั้งขั้นต่ำที่200ก็จริงนะครับแต่ว่าบางเหรียญที่หลายๆท่านส่งเข้ามานะครับแบบ สภาพแบบว่าชำรุดมากอะครับอันนั้นผมต้องซื้อต่ำกว่าราคาที่ผมตั้งไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพอใจก็ขายได้นะครับเพราะว่าสภาพไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีเหรียญตัวอย่าง มาให้ดูนะครับถ้าเกิดว่า FC ท่านนั้นจะขายนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญนั้นมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ถึงจะสภาพยับเยินยังไงแต่ก็มันก็มีราคานะครับแต่ว่าราคาจะไม่สูงนะครับ นี่นะครับถ้าสภาพสวยก็จะได้ราคานะครับ นี่นะครับ นี่ช่อฟ้าสั้น อันนี้ช่อฟ้ายาวนะครับเพื่อนๆชัดเจนนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ นอกจากจะต้องสังเกตปีพศแล้วนะครับ ถ้าเป็นบล็อกหายากเราก็ต้องสังเกตไปอีกนะครับนี่นะครับ ดูเหรียญจริงกันเลยนะครับ สั้นยาวนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ปี29นะครับ อันนี้ช่อฟ้ายาวนะครับเพื่อนๆ อันนี้ช่อฟ้าสั้น นี่นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับด้านหลังก็ปีพศเหมือนกันนะครับต่างกันแค่ ช่อฟ้านะครับเพื่อนๆทำให้ราคามัน ค่อนข้างจะแตกต่างกัน เยอะเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับสั่งกันเข้ามาเหมือนกันตอนแรกผมทำคลิปตัวนี้ออกไปนะครับก็ มี FC นะครับต้องการจะเก็บเหรียญตัวนี้นะครับก็ผมก็พยายามหาให้อยู่นะครับ ก็ โอกาสที่จะส่งมาขายก็บางทีก็ อาจจะช้านะครับแต่ว่าถ้าอยากได้เร็วๆก็คือถ้ายอมรับราคาได้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับในกลุ่มซื้อขายจะมีเหรียญ ถ้าอยากได้เลยอ่ะก็ซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าสู้ราคาไหวก็ซื้อได้แค่นั้นแหละครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ชัดเจนนะครับแล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับเหมือนกับ รายการก่อนหน้านี้เหรียญ10 บาทปี31แพ็คเขียวนะครับที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะครับผมก็ตอนนี้ผมจัดหาได้นะครับอยู่ที่ประมาณ4แผงนะครับ4แพ็คราคาในกลุ่มซื้อขายอาจจะแรงสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมถ้าเหรียญมาถึงผมจะทยอยทักแจ้งไปตามลำดับนะครับว่าราคานี้รับได้ไหมถ้ารับได้ก็ซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีเข้ามาประมาณ4แผงนะครับแต่ว่า น่าจะได้สัก3แผงนะครับที่แบ่งปันนะครับเพราะว่าต้องเก็บไว้1แผงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับเหรียญ1 บาทปี29ช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวนะครับช่อฟ้าสั้น ซื้อที่200นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ น่าจะดูเข้าใจแล้วนะครับว่าสั้นยาวยังไงนะครับ สั้นนะครับแล้วก็ยาวนะครับเริ่มต้นที่500นะครับ นี่นะครับตัวนี้เหรียญครูนะครับซื้อมาเป็นตัวอย่างก็แพงก็ต้องยอมจ่ายนะครับเพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นเหรียญจริงๆนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบ กระชับสั้นๆอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ คลิปประมาณสัก5นาทีนะครับก็เกี่ยวกับเหรียญตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็คลิปนี้จะยาวไปนะครับ10กว่านาทีแล้วเพราะว่าพูดคุยเรื่องอื่นด้วยนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอขอบคุณทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องผมนะครับ SaranromCoinChannel นะครับก็ช่องของผมเป็นช่องที่เน้น รับซื้อเหรียญนะครับซื้อมาขายไปนะครับเน้นรับซื้อเหรียญเป็นหลักนะครับซื้อจริงโอนจริงนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ชัดเจนแน่นอนนะครับ ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆผมจะพยายามทำคลิปลงมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับข่าวสารวงการเหรียญนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ